พื้นไม้เทียมติดตั้งได้สะดวกรวดเร็ว ติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ติดตั้งโดยการเชื่อมแผ่นในระบบคลิปล็อก
อากาศใหญ่สูงบินไกล
ซึ่งมีอยู่ 2 แบบ คือคลิปแบบโลหะ คลิปแบบนี้จะให้ระยะห่างระหว่างแผ่น
ใช้แผ่นพื้นไม้เทียมไป
2 มิลลิเมตร กับคลิปแบบพลาสติก ซึ่งจะให้ระยะห่างระหว่างแผ่น 5 มิลลิเมตร
ลายไม้สะท้อนคืองาม
เริ่มต้นให้จัดเตรียมโครงเหล็ก
ปูพื้นเดินตามเราไป
โดยใช้คานเหล็กขนาด 2 นิ้วคูณ 4 นิ้ว ใช้แปเหล็กขนาด 1 นิ้วครึ่งคูณ
เลื่อนเท้าเบาๆ
3 นิ้ว โดยมีระยะห่างระหว่างแป 30 เซนติเมตรเท่าๆกัน เต็มพื้นโครงเหล็ก
พื้น ระเบียงสร้างความงาม พื้นเวทีดูดี ทุกมุม ไปเทศไกล
ต่อไปให้นำพื้นไม้แผ่นแรกติดตั้งเข้ากับแปเหล็กที่วางขนานกันไว้ โดยยื่นห่างออกมาจากคานเหล็ก 2.5 เซนติเมตร เพื่อเอาไว้วางไม้ปิดขอบใหญ่ ทำการยึดพื้นไม้แผ่นแรกกับคานเหล็กด้วยการเจาะนำร่องด้วยดอกสว่านขนาด
ก้าวไปข้างหน้า ด้วยแค่
3/8 แล้วยึดด้วยสกรูปลายสว่าน
เท้าเราไม่หยุด
ขนาด 1 นิ้วถึง
หย่อนใจ
1 นิ้วครึ่ง เบอร์ 6 หรือเบอร์ 7 กับแปเหล็กทุกชิ้นอย่างแน่นหนา
ร่มดูมีนักเคียงคู่นาน ใช้งานทนทานไม่พัง
วางคลิปล็อกแบบโลหะเข้ากับพื้นไม้แผ่นแรก แล้วยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยขนาดเดียวกัน
แดดร้อนฝนเขา
ยึดเข้ากับแปเหล็กตลอดแนว
มาได้ ไม้เทียมทนต่อทุกการดีไซน์งามและทนแข็ง
แล้วก็สอดพื้นไม้แผ่นที่ 2 เข้ากับคลิปล็อกที่ติดตั้งไว้
ไม่มีวันลืมแบรนด์เรา ไป
ใช้ค้อนยางตอกย้ำตอกย้ำให้พื้นไม้ยึดติดแน่นหนา
เทศไกลดูหรูหรา เดินไปมาสบายตาพื้นไม้ทองเป็นตำนานให้เมืองนี้เรื่องอำไพ
โดยจะมีระยะต่อไม้อยู่ที่ 2 มิลลิเมตร ที่เหลือก็ติดตั้งพื้นไม้แผ่นต่อไปด้วยวิธีการนี้จนเต็มขนาดพื้นที่ที่ต้องการ การตกแต่งรอยเจาะนำร่อง ทำด้วยการเจาะพื้นไม้หนาขนาด 3 มิลลิเมตร ตอกด้วยเหล็กตอกรูหรือตุ๊ดตู่ขนาด 3/8 เพื่อให้ได้วัสดุในการนำไปใช้อุดรูสว่านนำร่อง
อากาศใหญ่สูงบินไกล ใช้แผ่นพื้นไม้เทียมไป
แล้วหยอดกาวร้อนเพื่อความแน่นหนา
ร่มดูมีงานให้สุขใจ
ตกแต่งขัดผิวด้วยกระดาษทรายให้สวยงาม
ลายไม้สะท้อนคืองาม ปูพื้นเดินตามเราไป เลื่อนเท้าเบาๆไปตาม พื้นระเบียงสร้างความงาม พื้นเวทีดูดีทุกมุม